สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LisaWay นะครับก็มีคลิปมาฝากกันนะครับเป็นคลิปนี้เลยต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศการต้อนรับลิซ่าที่อบอุ่นมากๆนะครับ ได้ยินเสียงนะฮะตะโกนเรียกชื่อน้องเนี่ยตลอดเวลาต้นยันจบคลิปเลยทีเดียวนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับในน้ำเสียงที่ตะโกนออกไปเนี่ยโอ้โห เต็มไปด้วยความจริงใจนะฮะของแฟนๆน้องเนาะซึ่งตะโกนดังมากๆเรียกได้ว่าแบบแอดเนี่ยต้องหรี่เสียงลำโพงเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าทุกคนสังเกตนะครับว่ารถที่วิ่งมาเนี่ยมีฟิล์มที่ดำมากๆเลยนะครับแอดคิดว่าน่าจะแบบเบอร์ 80 ขึ้นไปเลยอะไรแบบนี้เนี่ยคือมันดำมืดมากๆเลยนะครับคือถ้ามองตามหลักความเป็นจริงเนี่ยมันมืดถึงขั้นที่ว่าข้างนอกเนี่ยมองไปไม่เห็นข้างในด้วยซ้ำนะฮะอาจจะไม่รู้เลยว่าในรถมีลิซ่าอยู่หรือเปล่าถูกต้องไหมเพราะมันมืดมากนะฮะแต่แน่นอนครับว่าในรถเนี่ยมีลิซ่านั่งอยู่นะฮะแล้วความน่ารักสุดพิเศษของลิซ่านะครับที่ทำให้กับแฟนๆที่ไปยืนรอเนี่ยถึงกับกรี๊ดเสียงแตกลั่นเลยคืออะไรรู้ไหมครับ จะบอกว่าน้องเนี่ยมีการเปิดแสงไฟนะฮะจากมือถือเนี่ยให้สว่างขึ้นมานะครับแล้วก็โบกมือทักทายทุกคนนะฮะคือน้องเนี่ยไหวพริบดีมากคือรถมันฟิล์มดำขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ลงกระจกก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าสักกี่คนจะคิดออกถูกต้องไหมฮะ คือเป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีมากๆคือเปิดแสงไฟเนี่ยให้มันพอเห็นตัวเองแล้วก็โบกไม้โบกมือทักทายนะครับพอแฟนๆเห็นว่าเอ้ยนั่นลิซ่านี่นามีการเปิดไฟขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ตะโกนกันสุดเสียงเลยนะครับแบบว่าดีใจกันสุดๆไปเลยนะยอมใจในไหวพริบของลิซ่าจริงๆนะครับคิดได้ยังไงถ้าเป็นแอดเนี่ยสมมติถ้าแอดเป็นลิซ่าใช่ไหมแหมสมมติซะยิ่งใหญ่เลยแอดก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับจะให้แฟนๆได้เห็นเราเนี่ย น้องก็มีไหวพริบที่ดีจริงๆในการเปิดไฟช่วยพอเปิดไฟช่วยปุ๊บสว่างขึ้นมาก็มองเห็นนะฮะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนใน Twitter นะแอดแอบไปอ่านมาเขาบอกเลยว่าน้องเนี่ยคือแสงสว่างในยามที่มืดมิดจริงๆคือ เมื่อยามที่มืดมิดมาเยือนเนี่ยก็จะมีน้องเนี่ยเป็นแสงสว่างให้กับพวกเราอะนะฮะโอ้อ่านแล้วรู้สึกซึ้งยังไงบอกไม่ถูกนะจากที่ไปอ่านที่เขาเขียนกันมาแบบเนี้ยเพราะก็รู้สึกว่าคือน้องเป็นแรงบันดาลใจเป็นแสงสว่างจริงๆนะฮะอันนี้แอดไม่ได้โอเวอร์นะครับแต่ว่าแอดเคยฟังหลายๆคนที่เขาเคยบอกเคยคอมเมนต์เคยพูดคุยกันเนี่ยเขาก็บอกเสมอว่าเวลาที่ชีวิตรู้สึกแย่ๆบ้างอะไรบ้างเนี่ยการได้เห็นลิซ่าเนี่ยมันก็ไปเติมกำลังใจให้มีแรงลุกออกมาทำอย่างอื่นต่อได้นะฮะก็นี่แหละอย่างคำเปรียบเปยว่าน้องคือแสงสว่างในยามที่มืดมิดส่วนในวันนี้นะฮะน้องคือแสงสว่างในยามที่รถมีฟิล์มมืดนะฮะ ก็ทำให้มองเห็นน้องได้ไปอีกนะฮะแหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายอมใจในเรื่องความสร้างสรรค์ไปแล้วหนึ่งอย่างนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดคงไม่ได้นะครับ คือการใส่ใจแฟนๆแบบสุดๆแบบนี้นะครับ ลองนึกภาพดูถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ลิซ่านะฮะ เป็นศิลปินต่างประเทศอะไรก็ว่านไปเนี่ย บางคนก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อให้แฟนๆได้เห็นหรือว่าได้พบเจอนะฮะ นึกออกไหม เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ช่วงที่แบบ meet and greet อะไรอย่างนั้นเนาะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเงียบไปโดยที่ไม่ต้องให้ใครรู้ก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่านี่คือน้องรู้ว่าแฟนๆตั้งใจมารอต้อนรับนะฮะ นี่คือความใส่ใจของลิซ่าว่าแม้เล็กๆน้อยๆที่น้องทำให้ได้เนี่ย น้องก็ยินดีจะทำเสมอนะครับ และนี่คือความน่ารักอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยถูกตกมาเป็นแฟนคลับแบบลุกกันไม่ขึ้นแบบนี้นี่แหละอยู่กันยาวๆนะฮะ อย่างเช่นแอดเป็นต้นไปนะครับ <laughs> จาก non K-pop มาถึงจุดนี้ได้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ตอนนี้แอดไปก่อนนะ สวัสดีครับ